สวัสดี สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านคะวันนี้ก้อยจะพามารีวิวที่พักที่สกลนครเผื่อใครอยากมาที่นี่ที่จอดรถกว้างขวางมาก ตามไปดูกันเลยว่าที่ไหน นี่ไงทุกๆคนติดถนนเลยนะคะ ทุกๆคนค่ะที่พักที่สกลนครเนาะนี่รั้วขาวน้ำตาลนี่คือโรงแรม AP Place บริการห้องพัก 24 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ก็นี่เลยเผื่อเพื่อนๆท่านใดตามหาก็มีเบอร์โทร งานมารับปริญญาก็มาได้ ติดถนนเลยนะคะ ที่จอดรถกว้างมากบอกเลย คือประตูทางเข้าก็กว้างที่จอดรถก็กว้าง นี่เลย AP Place เป็นสีชมพู ตรงนี้คือบริเวณห้องพัก ที่จอดรถนะคะ นี่คือที่จอดรถก็เข้ามาก็ติดต่อเคาน์เตอร์ได้เนาะท่านใดมาติดต่อก็ติดต่อที่นี่เลยเคาน์เตอร์ แต่แนะนำว่าให้จองมาก่อนเลยนะคะ ใครที่รับปริญญาอย่าชะล่าใจ เพราะที่นี่ที่พักเต็มในช่วงรับปริญญา ก็แนะนำให้จองมาก่อนเลย นี่นะคะบรรยากาศ ภายในห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ก็สามารถขับรถเข้ามาจอดตรงหน้าห้องพักเพื่อขนของลงได้เลยนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางมาก วันนี้ตื่นเช้าหน่อย ก็มี2ชั้นเนาะเดินขึ้นไปก็ได้แต่นี่คือห้องของเรา เราได้เลข106ก็เข้าไปเลย นี่เมื่อคืน <laughs> อยู่มาแล้วเนาะก็มีตู้เสื้อผ้าห้องน้ำเนาะบริเวณห้องน้ำนี่มีน้ำอุ่นเนาะบรรยากาศเมื่อคืนก็นอนไปเรียบร้อยแล้วก็มีตู้เย็นให้เนาะโอเคก็สำหรับวันนี้ก้อยก็พามาแนะนำโรงแรมที่จังหวัดสกลนครเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปรับปริญญาจริงแล้ว ถ้าใครอยากมาก็อย่าลืมจองก่อนนะ จองก่อนห้องน้ำกว้างขวางไฟสว่างสวยมาก ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกๆท่านที่มารับปริญญาโชคดีมีความสุข มีที่พักเดินทางปลอดภัยกันทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ